คุณเคยคิดแบบนี้ไหมคะ คิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น มีเงินมากขึ้น มีชีวิตที่มีความสุขขึ้น ดูแลครอบครัวและก็คนที่รักได้ หลายคนก็เลยลุยทำงานแบบเต็มที่ ขยันหนักมาก ทำงานแบบแทบไม่ได้พักได้ผ่อน เพื่อที่จะมีวันที่สบายในวันข้างหน้า แต่บางครั้งคุณก็เริ่มสับสนแล้วว่า นี่คุณกำลังมาถูกทางหรือเปล่า เงินที่หามาได้จะพอไหม เวลาที่ใช้ไปจะคุ้มค่าไหม ไม่ต้องกังวลไปนะคะ สิ่งที่คุณทำไป คุณจะได้รู้ว่าคุณเหนื่อยเปล่าไหม คุณเหนื่อยฟรีหรือเปล่า คุณต้องฟังบทเรียนสำคัญนี้ให้จบ เพราะนี่เป็นเรื่องราวของเศรษฐีวัยชรา ที่เขาอยากจะบอกคนที่กำลังสร้างตัว ก่อนที่ทุกอย่างจะสายจนเกินไปค่ะ กว่าที่เขาจะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยได้ ย่างเข้าสู่วัยชราที่มีความสุข เขาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านชีวิตมามากพอสมควร เขาเคยเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบคุณ ทำงานขยันมากๆ ทำงานแทบตัวเป็นเกลียว แต่การทำงานหนักแล้วก็หาเงินให้ได้มากๆเพียงอย่างเดียวนั้น ไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวยนะคะ ดังนั้นคนที่กำลังสร้างตัว คุณต้องฟังก่อนที่จะเดินหลงทางไปไกลกว่านี้ค่ะ ครูเก๋มีเรื่องเล่าที่ได้มาจากหนังสือเล่มนี้ เศรษฐีที่เคยหมดตัวตั้งแต่อายุ สี่สิบ แต่เขาก็ยังสร้างตัวขึ้นมาใหม่ กลายเป็นเจ้าของกิจการพันล้าน ตอนนี้เขาอายุมากแล้ว แต่เขาก็สามารถใช้ชีวิตของเขาในบั้นปลายชีวิตได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณฟังจบแล้ว คุณจะได้แนวทางใหม่ในการสร้างชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทเรียนแรกเศรษฐีเขาบอกว่า การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้รวย คุณจะต้องหาวิธีสร้างระบบให้เงินทำงานแทนคุณให้ได้ เศรษฐีวัยชราทุกคนเขาพูดเหมือนกันหมดเลยค่ะ ว่าช่วงวัยรุ่นสร้างตัว พวกเขาก็มัวแต่ทำงานหนัก ขยันแบบสุดๆ แต่ก็ลืมสร้างเครื่องจักรผลิตเงิน ลืมสร้างสิ่งที่จะทำให้เงินทำงานแทน ถ้าวันไหนไปทำงานไม่ได้ ตัวเองหยุดพัก รายได้ก็หยุดไปด้วย ดังตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทผลิตอะไหล่รถยนต์ ตอนนั้นเขายังเป็นช่างซ่อมอยู่เลย วันวันหนึ่งเขาอยากจะมีเงินมากๆ เขาได้รับค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง ดังนั้นแทนที่เขาจะทำงานแค่แปดชั่วโมง เขาก็ทำ โอ ที ต่อบางวันทำ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมง พักผ่อนก็น้อย แต่สุดท้ายก็ยังจนอยู่ดีค่ะ เพราะเงินของเขาก็หมดไปกับการใช้ชีวิต ภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพราะเงินที่หามาได้ ไม่ได้มีอะไรต่อยอด ไม่ได้มีการบริหารจัดการเงินที่ดี และนี่ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังพลาดอยู่ ถ้าตอนนี้คุณคิดว่างานที่คุณทำมันมั่นคง มันมีรายได้เข้ามาในทุกๆเดือน ระวังจะเป็นแบบผู้ชายคนนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นที่จะสร้างระบบบริหารจัดการเงินของคุณให้ดีตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ และแล้วเมื่อเขารู้ว่าการที่เขาทำงานวันละ สิบสี่ ชั่ว สิบห้า ชั่วโมงนั้น ไม่ได้ทำให้เขารวย เขาเลยเริ่มต้นเรียนรู้จากเศรษฐีค่ะ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งในหนังสือหลายๆเล่มจะบอกว่าให้แบ่งเงินมาเก็บออมอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ พอมีรายได้เข้ามาก็ให้เก็บออมเงิน อาจจะนำเงินนั้นไปฝากธนาคารเพื่อฝากประจำยาวๆ จะได้มีเหตุผลที่จะได้ดอกเบี้ยทบต้น หรือไม่ก็นำไปซื้อหุ้น อาจจะมีปันผลเล็กๆ นำไปซื้อสลากออมสิน พันธบัตรรัฐบาล หรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงย ไม่ใช่ใช้จ่ายไปวันๆโดยที่ไม่ได้รู้จักเก็บออม ซึ่งปัจจุบันก็มีในเรื่องของหุ้นที่จะทำให้เงินของคุณกลายเป็นเงินต่อเงินได้ แต่ทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยง ดังนั้นคุณก็ต้องดูรายละเอียดให้ดี นอกจากนี้เศรษฐีเขาก็ยังบอกว่า ต่อให้ตอนนี้คุณมีรายได้มากหรือน้อย แต่คุณก็ต้องเก็บออม เพราะว่านิสัยการออมเป็นนิสัยเริ่มต้นของคนที่จะรวยค่ะ เขาบอกว่าคุณจะต้องออมเงินในทุกๆวัน ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท หนึ่งร้อยบาท เอาเท่าที่คุณไหว บางคนบอกว่าโอ้โห ถ้าสมมุติออมเงินวันละร้อย สิ้นเดือนไป สามสิบ วันก็ได้เพียงแค่ไม่กี่พันบาท แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยได้ มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ เศรษฐีเขาให้เหตุผลว่าการที่เขาให้คุณออมเงินวันละนิดละน้อย ไม่ได้เกี่ยวว่าเงินที่คุณออมได้จะทำให้คุณรวย แต่มันเป็นการสร้างนิสัยของคนสำเร็จค่ะ การที่คุณเริ่มต้นออมเงินทั้งๆที่คุณมีมากหรือมีน้อยก็ตาม มันจะทำให้คุณมีนิสัยที่ดี ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าการมีนิสัยสำคัญกว่าจำนวน ให้คุณสร้างนิสัยการออมให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเมื่อคุณมีโอกาสที่มีเงินเข้ามามากๆ คุณมีนิสัยการออมที่ดีแล้ว คุณจะบริหารจัดการ และคุณจะเลือกที่จะออมและลงทุนได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นตอนนี้เริ่มออมจากตอนที่คุณมีน้อยๆนี้ก่อนนะคะ ข้อที่สอง ใช้เงินซื้อเวลา ไม่ใช่ซื้อของ คนรวยเขาบอกว่า คนวัยรุ่นที่กำลังสร้างตัวมักจะพลาดบ่อยๆตรงนี้ค่ะ คือใช้เงินที่หามาได้ไปซื้อสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิต ซึ่งบางครั้งของสิ่งนั้นเป็นของฟุ่มเฟือย ไม่ได้จำเป็น แต่เป็นของที่ต้องมี เพื่อนเขาก็ยังมี ถ้าฉันใส่สิ่งนี้คงหรูหรา ถ้าฉันทำสิ่งนี้ชีวิตของฉันคงได้รับการถูกมองว่าคนคนนี้มีเงินนะ แล้วคุณก็ใช้เงินเพื่อสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้รู้ว่าคุณทำงานหนักคุณหางานได้ และคุณก็ประสบความสำเร็จเพราะคุณมีข้าวของที่มียี่ห้อ มีสิ่งที่แพงๆเอาไว้อำนวยความสะดวก แต่เศรษฐีตัวจริงเขากลับคิดว่า เขาเอาเงินเหล่านั้นไปซื้อเวลาค่ะ อย่างเช่น เขาลงทุนที่จะจ้างคนทำงานเล็กๆน้อยๆแทนเขา หรือบางครั้งเขาก็จ้างคนเก่งให้มาช่วยงาน แล้วเขาก็เอาเวลาที่จะไปเรียนรู้เพื่อจะสร้างกิจการใหม่ๆ นี่คือความแตกต่างที่คนรวยยิ่งรวยขึ้นไป กับคนที่รวยเขามองอนาคต ดังนั้นนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณเองก็ต้องเริ่มมองหาว่าคุณจะให้เงินทำงานแทนคุณยังไงได้บ้าง บทเรียนข้อที่สาม คุณจงสร้างทรัพย์สินไม่ใช่หนี้สิน คุณต้องเก็บทองเก็บทรัพย์ อย่าเก็บแต่เงินสด นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนรุ่นใหญ่ ที่เศรษฐีเขาบอกเอาไว้ว่าคุณอย่าหลงเก็บแต่เงินสดเพียงอย่างเดียว หลายคนเคยมีเงินสดในบัญชีเป็นสิบล้าน แต่พอปีที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ เกิดภาวะเงินเฟ้อ เงินนั้นจะลดมูลค่าลงไปทันที เขาบอกเอาไว้ว่าทรัพย์สินที่รอดนั่นก็คือทองคำ แล้วก็หุ้นที่บริษัทที่แข็งแกร่ง ดังนั้นคุณก็ต้องกระจายความเสี่ยง เก็บเงินเป็นสินทรัพย์ที่จะโตตามวันเวลา ไม่ใช่แค่เก็บเป็นเงินไว้ในบัญชีเพียงอย่างเดียวนะคะ ลองกระจายความเสี่ยงของคุณ เปรียบเทียบเหมือนกับการที่คุณมีไข่ แล้วคุณกระจายไข่ของคุณเอาไว้หลายๆตะกร้า ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณเผลอทำตะกร้านั้นหล่น ไข่ของคุณก็จะแตกเฉพาะในตะกร้าที่คุณทำหล่น แต่คุณก็ยังมีไข่ในตะกร้าอื่นๆที่คุณกระจายความเสี่ยงเก็บเอาไว้นะคะ แล้วตอนนี้คุณกำลังเก็บเงินในแบบไหนอยู่คะ คุณกำลังทำงานอย่างหนักอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าคุณเริ่มต้นให้เงินทำงานแทนคุณบ้างแล้ว ลองตอบตัวเองในใจ แล้วครูเก๋จะพาคุณไปฟังบทเรียนที่ลึกซึ้งต่อไปค่ะ บทเรียนข้อที่สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าทางการเงิน เศรษฐีเขาไม่ได้รวยเพราะเขาเก่งคนเดียวค่ะ แต่เขาสร้างเพื่อนร่วมทางที่มีคุณค่าขึ้นมา คนที่เขาร่ำรวยเขาบอกว่า เขามีเพื่อนที่มองโลกทางการเงินแบบเดียวกัน ทำให้เขาไม่หลงทาง ทำให้เขาไม่เผลอไปซื้อของฟุ่มเฟือย และทำให้เขาเกิดแนวคิดที่ดีและขยายธุรกิจแบบไม่เสี่ยงจนเกินไป รอบตัวของคุณตอนนี้ มีกลุ่มคนที่คิดดีคิดบวกสนับสนุนคุณ และคอยจะทำให้คุณมีการเงินการงานที่ดีขึ้น คอยที่จะผลักดันให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ ให้คุณเน้นอยู่กับบุคคลแบบนี้ เพราะถ้าคุณอยู่กับกลุ่มคนที่อวดร่ำอวดรวย กลุ่มคนที่จะต้องซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยแล้วแล้วก็ ชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบเดียวกันกับเขาค่ะ ข้อที่ห้า สุขภาพต้องมาก่อนเงิน เรื่องนี้สำคัญมากๆ มีหลายคนตั้งใจทำงานหนักเพื่อให้หาเงินมาได้ แล้วคิดว่าตัวเองจะสบายในบั้นปลายชีวิต แต่หลงลืมไปว่าการที่คุณทำงานหนักหาเงินจนลืมดูแลสุขภาพ บั้นปลายชีวิต คุณกลับได้เอาเงินนั้นเพื่อใช้ในการรักษาตัวของตัวเองในโรงพยาบาล ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณทำงานไม่หยุด คุณใช้เวลาไปกับการทำงานก็จริง ได้เงินมาก็จริง แต่มันคุ้มไหมคะ ที่จะไปใช้ระยะเวลาช่วงท้าย นอนรักษาตัวเอง ถ้าคุณเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่คุณกำลังสร้างตัว คุณจะไม่ต้องไปเสียเงินเพื่อซ่อมแซมสุขภาพของคุณทีหลัง เศรษฐีตัวจริงเขาเลยให้ความสำคัญกับการนอน การกิน การออกกำลังกาย พอๆกับการหาเงินเลยล่ะค่ะ ข้อที่หก อย่าตามแฟชั่นการลงทุน แต่ต้องทำตามหลักการ ทุกยุคมันจะมีการลงทุนที่มีคนบอกว่า ไปลงคริปโตสิดีนะ ไปลงทุนในหุ้นตัวนี้สิสุดยอด ทำธุรกิจออนไลน์สิรวยมาก ทุกอย่างจะมีกระแสเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าคุณลงทุนตามทุกๆกระแสโดยไม่ศึกษาความเสี่ยง ยังไงก็ไม่มีทางที่จะรวยในระยะยาวได้ แต่เศรษฐีที่เขารอดและเขารวยในระยะยาว เขาบอกว่าเขาทำตามหลักการ เขาไม่ได้ทำตามกระแสค่ะ เขาลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจ เขาลงทุนในสิ่งที่มีมูลค่าจริงๆ เขาลงทุนในสิ่งที่เขามีความรู้และศึกษาความเสี่ยงในเรื่องนั้นมากพอ ดังนั้นคุณเองก็เช่นกัน อย่าทำให้เงินที่คุณหามาได้ด้วยความยากลำบาก ต้องหมดไปในชั่วพริบตา เพราะว่าคุณไม่รู้จักบริหารจัดการเงินนะคะ ข้อที่เจ็ด เงินที่พอแล้วต้องใช้ซื้อชีวิตที่ใช่ ไม่ใช่เอาไว้ซื้อภาพลักษณ์ แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีเงิน เศรษฐีรุ่นใหญ่เขาสอนเอาไว้ว่าชีวิตมันสั้น ดังนั้นเงินที่หามาได้คุณต้องใช้ซื้อเวลา ซื้อความสุขให้ครอบครัว ซื้ออิสรภาพให้ชีวิต ซื้อในการที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่รัก ไม่ใช่เอาไปซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อมือถือใหม่ ซื้อโทรศัพท์ ซื้อสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นแต่เอาไว้อวดคนอื่น ดังนั้นใช้เงินให้มีความสุขกับชีวิตที่คุณต้องการ กับครอบครัวที่คุณรักดีกว่านะคะ ครูเก๋ขอเล่าเพิ่มนิดนึงเรื่องชีวิตของเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ เขาเคยหมดตัวตอนอายุ สี่สิบ เพราะว่าเอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยที่เขากู้แบบเต็มสตรีม แต่ช่วงนั้นเป็นยุคที่ฟองสบู่แตก เขาก็เลยขาดทุนล้มละลาย แต่เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาเริ่มต้นใหม่ด้วยบทเรียนทั้งหมดที่เขารู้ เขาเริ่มเก็บทีละเล็กทีละน้อย เขาใช้หลักการ เขาไม่ทำตามแฟชั่น ท้ายที่สุดธุรกิจชิ้นใหม่ของเขาคือโรงงานผลิตชิ้นส่วนที่ไม่ต้องพึ่งกระแสโลก เมื่อเขาอายุมากขึ้น ปัจจุบันเขากลายเป็นเศรษฐีพันล้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาบอกกับครูเก๋คำนึงว่า สิ่งที่ครูเก๋กำลังบอกในคลิปนี้ ถ้าผมรู้ตั้งแต่อายุ สามสิบ ชีวิตของผมคงไม่ต้องล้มเหลวตอน สี่สิบ อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะคะ ดังนั้นแปลว่าวันนี้คุณได้รู้ข้อมูลสำคัญ คุณได้รู้แล้วว่าคุณจะใช้ชีวิตของคุณยังไง วันนี้ครูเก๋จะฝากไว้ว่า เส้นทางทางการเงินมันมีทางลัด ถ้าเกิดว่าเราฟังคำแนะนำจากคนที่เขาเดินทางด้านการเงินมาก่อน มีหนังสือหลายๆเล่มที่สอนเรื่องการเงิน เศรษฐีวัยชราเขาก็ไม่ได้อยากอวด แต่เขาอยากให้คนรุ่นใหม่ไม่หลงทาง และเขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบเดียวกันกับเขา ถ้าเกิดว่าคุณฟังจนจบ ลองหยิบข้อใดข้อหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ เริ่มเล็กๆให้ได้ก่อน อาจจะเริ่มจากข้อที่ว่าออมเงินวันละห้าบาทสิบบาทนั้นก็ได้นะคะ และถ้าคุณอยากฟังต่อ คลิปหน้าครูเก๋จะมาเล่าถึงเจ็ดนิสัยของคนที่กลายเป็นเศรษฐี วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบการพัฒนาตนเองและกดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ